สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับมื้อนี้ผมจะพามาติดตามเลขช่างคม
โอ้นี่ตัวนี้
ช่างคมเพิ่นจะให้เลข บน3ตัว
ลาบเฮียนมาเฒ่า
2ตัว3ตัวบนนะครับ
อ๋อ26
ล่างเพิ่นให้มาแล้วนะครับ
เอา
สวัสดีครับช่างคมครับสวัสดีครับ
ผมครับสวัสดีครับผม นี่ครับช่องน้องใหม่
โอ้ สองน้องไม่ตัวนี้
ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม
เออ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เศรษฐีบ้านนอกนะครับส่องไม้
ครับผม
ไม้ซิ่งซิ่ง
ครับ
โอ้ลงให้หมดมัดเมื่อวานเลขวิ่งตัวนี้ลงผิด
หึ
เปล่าเที่ยง
ลงผิดลงตัวใด
หวยช่างคมนะครับ
ลง 8 กับ7 ของหมดมัดเมื่อ
8กับ
วิ่ง 8กับ
วาน
7 นั่น
9
โอ้ ถึงเปล่าเด้
โอ้มือว่านี่
ครับ
หมดมัดกับมาหาบ่
หมดมัดกับมาหา
ผิดอีกแล้วสั่งคงลง8กับ7ให้หมดมาเบิ่ง
เออ
ครับ
ช่องนี้บ่ผิดเด้อค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเข้ามาอีดอกว่าก็เขียนให้ใหม่คือเก่าล่ะครับ
ครับ อากาศก็หนาวหนาว เย็นเย็นหนาวหนาวจั่งใดบุครับนี่
จับคู่ซ้ำเก้าเหนียวพอสี่คู่
ครับผม
ครับผม
เน้น8บ่
ครับ
เน้นมาก8
เบิ่งไปนำกันนะครับเลขช่างคมนะครับวิ่ง 8 วิ่ง 9นะครับ
ล่างใส่น้ำบ่ครับล่าง
จับใกล้ๆเลยนะคะ
2 ตัว
เอาล่างลงน้ำบ่เนาะครับเนาะ
83 82
ครับเขียนหลังน้ำเลยก็ได้พ่อ
93 92นะครับ
เขียนหลังน้ำเลยครับ
เดี๋ยวยายไปส่งลูก
ฝากติดตามช่องเศรษฐีบ้านนอกนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะฮะ
ชัดบ่ล่ะตัวหนังสือบ่ชัดเพิ่นบ่ตามเด้เอาให้ชัดๆเลย
เดี๋ยว ท่านละอันนั้น
เดี๋ยวเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเนาะจังเบิ่ง
ครับผม
มาฟังคำเว้าพอสร้างคมนำกันเนาะค่ะเพิ่นสิเน้นหนักตัวใดเพิ่นให้เน้นตัวใด ข้างล่าง ขีดเส้นใต้เลยบ่
ครับผม
ให้เน้น82ก็ให้เน้นบ่
ครับเพราะว่าวิ่ง8ตัวนี้เป็นเลขบนครับมันจะมักมาจังซี่ครับ
ครับ
แต่วิ่งนี่หลุดยากครับวิ่ง
เบิ่งไปนำกันนะครับท่านผู้ชม
บน
เลขช่างคมนะครับ
ล่างนี่ก็หลุดยาก วิ่ง
คักๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วิ่งไปนำกันบ่ได้ดินี่
ครับ
เออเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งตัวใดล่ะ
นี่ครับ
นี่ถ่ายบ่ชัดนั่นน่ะเอาให้
เอาให้ชัด
อ๋อ
ชัดๆเออไปไกลๆคือ
น้องไม้เศรษฐีนะครับผม
เพชรพารวยบ่ได้เด้
เบิ่งชัดๆนะครับท่านผู้ชม
ๆวิ่ง 8ก็83 82ครับผมบน
ครับ
ล่างวิ่ง0กับ1 ก็
ครับ
05 04แต่
ครับ
04ผมว่ามันเที่ยวยาก
ครับ
14เด้
14นี่แหละครับมานี่แหละครับแต่ว่าจัดเบิดทุกตัวนี่ก็ได้ครับมันก็บ่หลายตัวครับมีแค่ 4
ผมว่า 05กับ15นี่งามเลยครับเนี่ย
ครับ
หลักห้านี่
เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นว่าเขาเจ้ามาวิ่งตัวใด
อ๋อ
ครับ
เนาะ เขาเจ้ามาแห้งหนึ่งเด้อตอนนี้แสดงว่ามาแห้งหนึ่ง
โอ้ ครับ
อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับชอบตัวใดก็
อืม
แล้วแต่ท่านผู้ชมที่
15 14 สองตัวแต่ว่าศูนย์ก็มาแห้งเนาะ
ครับผม
หนึ่งก็มาแห้ง
ศูนย์นี่ผมว่าสิมาแรงซุงวดล่ะ
มันสิเป็นล่างหรือเป็นบนได้บ่
แต่ปีนี้มันเป็นปีของเก่าเดะครับ
บ่อ๋อ
ครับ ตามที่อัน
ปีใหม่แล้ว
แล้วเก้านี่เป็นตามาอีกบ่พ่อ
ครับ
เก้าสิบ่ทิ้ง
งวดนี้
คิดว่าบ่ถิ้มครับเก่า
เก้า เก้าดังอยู่เก้า
อืมบ่ถิ่มแม่นบ่พ่อ
น่าสิมาอยู่เก้า
ครับแต่ผมว่าผมสิถิ้มก็บ่กล้า
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้หรือกดไลค์กดแชร์ให้ คลิปเศรษฐีบ้านนอกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ